กศน.ตำบลบ้านเกาะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินด้วยความยินดียิ่ง ดิฉันนางสาวพนิพาวงศา ครูกศน.ตำบลบ้านเกาะ ขอรายงานผลการดำเนินงานไตรมาส 1 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ดังต่อไปนี้ กศน.ตำบลบ้านเกาะ โดยมีนางสาวพนิพาวงศา ครูกศน.ตำบล เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ รับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 18 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 25 คน รวมทั้งสิ้น 43 คน กศน.ตำบลบ้านเกาะ ตั้งอยู่ที่ศาลา SML หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเกาะ เมื่อปีพ.ศ. 2543 โดยได้รับความอนุเคราะห์จากกำนันตำบลบ้านเกาะ โดยมีผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองนครราชสีมา ได้มีคำสั่งให้มีครูกศน.ตำบลให้ปฏิบัติงานในตำแหน่ง ครูกศน.ตำบลบ้านเกาะ และได้ประสานงานจัดตั้งกศน.ตำบลขึ้น รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตามบทบาทและภารกิจของกศน.ตำบล การดำเนินงาน 4 ศูนย์การเรียนรู้ ดังนี้ 1. ศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ 2. ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย 3. ศูนย์ดิจิทัลชุมชน 4. ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิต ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นศูนย์กลางการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ และหน่วยประสานงาน แหล่งเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในชุมชน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สร้างการเรียนรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยเฉพาะสิทธิและหน้าที่ในระบอบประชาธิปไตย ศูนย์ดิจิทัลชุมชน บริหารจัดการฐานข้อมูลที่จำเป็นสำหรับกศน.และชุมชน เพื่อให้มีความรู้และรับรู้ที่เท่าทัน ปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกดิจิทัล ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิต ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษา และศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีคุณภาพที่สอดคล้องกับนโยบายทางการศึกษา ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ได้มีการดำเนินงาน การรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนกศน.ตำบลบ้านเกาะ โดยการนำคณะกรรมการกศน.ตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต.ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนทั่วไป ร่วมให้ข้อมูล เช่น แผนการใช้จ่ายงบประมาณ การจัดทำแผนจุลภาค Micro Planning ซึ่งมีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น โดยใช้กระบวนการวิเคราะห์สภาพขององค์กร ณ ปัจจุบัน เพื่อค้นหาจุดแข็ง จุดด้อย โอกาส และอุปสรรค ที่เกิดขึ้นกับทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำไปวิเคราะห์และหาวิธีพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เป็นอยู่ งานการศึกษาต่อเนื่อง มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และรายงานผลการปฏิบัติงานผ่านระบบ DMIS ดังต่อไปนี้ 1. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพใจ ชีวีมีสุข เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ สุขภาพกายใจที่แข็งแรง เกิดทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ประชาชนเข้าร่วมโครงการ 6 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการดูแล เฝ้าระวัง ป้องกันตนเอง ในเรื่องของโรคไวรัสโคโรนา โควิด-19 สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคมและชุมชน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเองเป็นตัวอย่างที่ดีและเห็นเป็นที่ประจักษ์ ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 2 คน งานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมโคกหนองนาโมเดล เพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจและเกิดทักษะในเรื่องโคกหนองนาโมเดล สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 3 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำขนมกุ้ยช่าย เพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจและเกิดทักษะในการปฏิบัติ ตามหลักสูตรการทำขนมกุยช่าย และเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ มีประชาชนเข้าร่วมโครงการ 6 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรงานประดิษฐ์จากเศษผ้า เพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจ และเกิดทักษะการปฏิบัติในหลักสูตรงานการประดิษฐ์จากเศษผ้า สามารถนำความรู้ความเข้าใจและทักษะปฏิบัติ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 11 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเส้นจันทบูรจำนวน 35 ชั่วโมง เพื่อให้ผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจ ได้ฝึกทักษะอาชีพผลิตภัณฑ์จากเส้นจันทบูรและสามารถนำความรู้ความเข้าใจ ทักษะการปฏิบัติไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ 1 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย สรุปผลการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านประจำเดือนจำนวน 30 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์จำนวน 100 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน 30 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 160 คน จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านเกาะ จำนวน 30 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ การใช้แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ จำนวน 100 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านจิตอาสากศน.ตำบล จำนวน 40 คน ได้แก่ กิจกรรมมอบหนังสือบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมมอบสื่อการเรียนรู้ออนไลน์บ้านหนังสือชุมชน ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลบ้านเกาะได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการกศน.ตำบลบ้านเกาะ หน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน การปฏิบัติงาน และการรายงานผลดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ เช่น อาคาร วัสดุอุปกรณ์ รวมถึงวิทยากรในด้านความชำนาญต่างๆ เพื่อให้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อาทิเช่น กศน.ตำบลบ้านเกาะ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะ เดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะ และครูกศน.ตำบลบ้านเกาะ เป็นคณะกรรมการคณะทำงาน จัดทำแผนชุมชนของพัฒนาชุมชนตำบลบ้านเกาะ จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 1. เป็นคณะดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 2. สำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการตามบัญชีรายชื่อในเขตพื้นที่ตำบลบ้านเกาะจำนวน 6 คน 3. ปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลบ้านเกาะ เดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งท้องถิ่นและร่วมสังเกตการเลือกตั้ง 4. สำรวจนักศึกษาตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านเกาะจำนวน 2 คน ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ทำชุดการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต 10 ทักษะชีวิตเนรมิตชีวิตใหม่ Life Skill for You เพื่ออธิบายความหมายความสำคัญของทักษะชีวิต และสามารถบอกประโยชน์ของการนำทักษะชีวิตมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมยกตัวอย่างนำเสนอการนำทักษะชีวิตมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 อัตราการเข้าสอบเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนไม่ต่ำกว่า 90% ดิฉัน นางสาวพนิภาวงศา ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 12 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ